ไหนบอกคืนนี้มีธุระไง
มีธุระจริงๆค่ะ ยุ่งเตรียมฉลองวันเกิดให้ใครบางคน
เธอยังไม่เลิกเรียนเหรอ
เดี๋ยวเราไปกินบะหมี่เนื้อวัวร้านนั้นกันไหม
เอาสิ
ซางจื้อ
พี่เลิกงานหรือยังคะ
ต้วนเจียสวี่
เลิกงานแล้ว คืนนี้ไม่มีเรียนใช่ไหม
ฉันมีธุระอื่นค่ะ
ธุระอะไร ไหนบอกคืนนี้มีธุระไง
มีธุระจริงๆค่ะ ยุ่งเตรียมฉลองวันเกิดให้ใครบางคน Happy Birthday ค่ะ
ตายจริง ถ้าเธอไม่พูดพี่ก็ลืมไปแล้วว่าคืนนี้ต้องฉลองวันเกิดอะ
ฉันเข้าใจค่ะ พอพี่แก่แล้วก็จะไม่ชอบฉลองวันเกิด พ่อฉันก็เป็นแบบนี้
ใช่สิ แก่แล้วนี่ ถ้างั้น หวังว่าเธอจะให้พี่แต่งงานก่อนอายุยี่สิบเจ็ดนะ
พี่อายุยี่สิบเจ็ด
หืม
ฉันยังเรียนไม่จบเลย งั้นพี่จะแต่งงานกับใคร
ฟังที่เธอพูดเนี่ย เหมือนจะไม่ปฏิเสธนะ งั้นพี่ก็ถือว่าเธอตอบตกลงแล้วนะ
คนหน้าไม่อาย
ใช่อยู่แล้ว ก็จีบสาวน้อยนี่ แถมยังเป็นสาวน้อยหัวดื้ออย่างเธอ พี่ก็ต้องหน้าด้านอยู่แล้ว
พี่ว่าฉันดื้อเหรอ
อืม
อ๋อจริงสิ
หืม
พี่ชายฉัน พวกพี่เฉียนเฟย ได้อวยพรวันเกิดพี่หรือยัง
แค่วันเกิดตัวเองยังจำไม่ได้เลย จะจำวันเกิดคนอื่นได้ยังไง
ไม่ได้พูดเหรอคะ
อืม
แล้วเพื่อนที่บริษัทล่ะ วันนี้ได้ฉลองวันเกิดให้พี่ไหม
ฮ่าพวกเขาแต่ละคนก็งานรัดตัว ไม่มีเวลามาสนใจเรื่องนี้หรอก
พี่ชายตัวแสบจำวันเกิดเพื่อนไม่ได้แน่
หมาหน้าโง่ซางจื้อ
พี่รู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันอะไร
รุ่นพี่
อย่าลืมส่งภาพออกแบบมาให้ฉันด้วย
แชทไปหาใครเนี่ย
รุ่นพี่คนหนึ่งค่ะ
รุ่นพี่เหรอ เขามีธุระอะไรกับเธอ
อืม กิจกรรมมหาวิทยาลัยนะ
เขาหล่อมะ มีทัศนคติสามประการ
อืม
หรือว่าสูงกว่าเธอหนึ่งช่วงหัว
อืม เขามีแฟนแล้วค่ะ
อืม ก็แค่ถามอะ
ซางเหยียน
เอ้า ทำไมพี่ชายฉันอยู่ๆก็โทรหาพี่ล่ะประหลาดจัง
จริงด้วย วางดีกว่า
ฮะ รับหน่อย รับหน่อยนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลต้นเจสวี อยู่ๆก็นึกได้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดนาย
ใช่ มีอะไร
ยินดีด้วยนะเพื่อน อายุขนาดนี้ยังหาแฟนไม่ได้